จากสถานีชินจูกุนะครับ เราจะนั่งรถไฟสายยามาโนเตะไปลงสถานีชิบุยะนะครับ เพื่อไปต่อรถไฟสาย Hanzomon ไปลงสถานี Hanzomon นะครับ
次は半蔵門。
The next station is Hanzomon.
แต่ก่อนจะเข้าโรงแรมเนี่ยฮะ ผมขอแวะหาของกินสักนิดหนึ่งนะครับ
แต่นี่ไม่ลดนะ
ไม่เป็นไรก็ยัง
กล่อง วัดแปดสิบเจ็ด แล้วไงต่อ Press the payment button ซีกาเหรอ
เมียน
อืม แปดเจ็ด โอเค โอ้ ง่ายมาก Origin Delica เสร็จจากร้านอาหาร self service เราก็จะไปซื้อน้ำที่ Family Mart ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งก็ทุ่มหนึ่งแล้ว ชอบอาหนึ่งรสชาติไหนจิบ ชอบนี้ฮะ อาหนึ่งนี่ใช้สำหรับดื่มเป็นพวกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวกันหวัดได้ดีมากคนญี่ปุ่นนิยมดื่มในช่วงหน้าหนาว
เดี๋ยวให้ไฟเขียวแล้ว
โรงแรมไปนี่ไม่เหรอ <laughs> หลงทิศเริ่มหลงทิศแล้วครับ เริ่มจะปิดสวิตช์สมองแล้วครับ อะไรนะ
จะเห็นห้องโรงแรมเราจังเลยว่ามันจะสวยแค่ไหน
นี่เรายังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
อืม
ออกแต่เช้า
ดูดี
โรงแรมอะไรไม่รู้
หลัง
เนสโฮเทล
หลังนก
รังนก
ดูรถที่มาจอดแต่ละคันสิเก
ย่านนี้ย่านไฮโซใช่ไหม
มันดูไฮโซหน่อย
ที่นี่นี่เวลาสี่โมงครึ่งนี่ก็มืดแล้วเริ่มมืด
ๆมืดแล้วห้าหกโมงมืดยังเกิดทุ่มสองทุ่ม
เฮ้ยเราก็มาถึงโรงแรมข้างหน้า แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด โอ้ ใกล้ๆนี่เอง
ห้องก็ ขนาดกำลังโอเค อืม
เริ่มต้นเลยเรามาลุมทัวร์กันที่อยู่ติดข้างหน้านี่คือ
อือฮึ This is คือราวตากผ้า
ไม่ใช่ราวตากผ้า ที่แขวนเสื้อผ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ตรงด้านมุมตรงนั้นมีอะไร
อันเนี้ยดี Air Fresher ฉีดปรับอากาศได้ เสื้อ ก็ได้
แล้วก็ฉีด
รองเท้าก็ได้
รองเท้า
เพื่อให้มันหอม
พูดถึงรองเท้าแล้วก็มีไอ้ slipper ให้สองคู่
ถูกต้อง
มีอะไรนะที่เกี่ยว
ใช่แล้วก็มีแปรง
รองเท้าแปรงขัด
อันนี้ด้วย Shoe Polish
เอ่อขัดรองเท้า
จงบอกข้าเถิดโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คือกระจก
รู้อยู่แล้วกระจกแต่งตัว
ต่อไปห้องน้ำ
ห้องน้ำก่อนเลย เอ้ยมันมันไม่มันเปิดออกไม่ใช่ปิดเออดันเข้าไป
อืม
จะมองไปโอ
อืมนี่คือห้องน้ำขนาดมาตรฐานเนาะ
้ มาตรฐาน
ออกแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ่าก็ไม่ได้เล็กไปไม่ใหญ่ไป
ใช่ แต่ชักโครกของที่นี่เนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนแบบที่เราคุ้นเคยเนาะที่แบบว่าปิดฝาปุ๊บมันจะชักโครกให้เรา
คือมันต้องไป
มันต้องกดตรงนี้ เนี่ย
อ่า
เนี่ย ตรงนี้จะมีปุ่มเหมือนทุกโรงแรม
มีสายโทรศัพท์เข้าก็รับสายใช่
ใช้ในกรณีที่มีอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่โทรตรงนี้ได้
อ๋อ อ๋อ
ไปที่ฟอนต์
หรือว่าตอนที่อยู่ห้องน้ำมีโทรศัพท์เข้ามาเราก็รับสายมีอะไรบ้างอุปกรณ์
toothbrush แปรงฟัน comb
มีมีสองแบบมีผู้ชายกับมีผู้หญิง shower cap เออ
Lady Set อันนี้มีดโกนหนวดของสุภาพบุรุษ
ไอ้นี่น่าสนใจนะครับมีมาให้มากเลยก็มีทั้ง
Natural Foam
ก็คือล้างหน้า skin lotion milk lotion นี่ไว้ทำอะไร
มิวโลชั่นน่าจะพวกทาตัวอันสุดท้ายนี่
after shave
ไอของผู้ชายอ่ะเออ
ล้างโกนหนวดอืม
อ่ะ แล้วก็จะม
อะไรเนี่ยี เหล็ก
โฟมล้างมือ
แล้วก็มีถ้วยสองใบ
และ yes
แล้วให้อะไรให้เตาเตา
อันอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอืม
อ๋อไม่เกี่ยว
ต่อไป ไฮไลท์ของโรงแรมนี้นะคือห้องแตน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  นี่นะฮะคือวิวของโตเกียวตอนกลางคืน ซึ่งจะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายในตอนกลางวันจะเป็นพระราชวัง Imperial Palace ส่วนถ้ามองไปไกลๆตรงนู้นทางขวามือที่ลูกศรกำลังจิ้มจิ้มอยู่เนี่ยจะเป็นโตเกียวทาวเวอร์แต่ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือไม่ แต่ของจริงนั้นไซส์มันสว่างมากและตึกใหญ่โตด้วย จิบชากาแฟและชมวิวตรงนี้ก็ได้ และส่วนเครื่องชุดชากาแฟจะอยู่ตรงนี้ กาต้มน้ำจะอยู่ข้างล่างนะ ชากาแฟก็จะมี อันนี้จะเป็นชาเขียว กาแฟดริปสองซองและ Coffee-mate หนึ่งชุดแก้วใสสองใบ แก้วกาแฟสองใบ ชุดนอนสองตัว ท่านจะใส่สบาย เสื้อนอนของโรงแรม ลิ้นชักที่สอง ลง ลิ้นชักที่สามนี่เป็นตู้เซฟ อืมนี่ ตู้เย็น
อืม
อันนี้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ของโรงแรมนะ ของเราซื้อมาเอง ซึ่งโรงแรมจะมีน้ำเปล่าให้สองขวดอยู่ตรงนู้น ที่นี่มีเครื่องฟอกอากาศให้ นี่คือเตียงแบบ queen size นอนได้สองคนสบายๆ ไม่มีปัญหานะจ๊ะ
จริงๆจะเอาเตียงแบบ
คู่
double แต่ว่าเขาเต็มเป็นไปได้ก็อยากจะให้เราเลือก
เต็ม
double เพราะว่าเตียง queen size อาจจะเล็กไปนิดหนึ่ง
ใช่
นะแต่ว่าแลกกับวิวที่เราได้ก็โอเค
ถูกต้อง ส่วนหมอนนั้นนุ่มๆ แข็งๆ แต่หลับสบาย
จริงๆใช้ไปเดียวก็ได้ใช่ไหม
ใบเดียวก็อยู่แล้วนี่มีให้สองใบเนื้อสัมผัสเหมือนกัน
อืม
ขนาดห้องนี้อยู่ที่เท่านี้ ประเภทห้องเท่านี้ ราคาต่อคืน เท่านี้ ชื่อโรงแรม นี่ เหมือนเดิม
Good morning
Morning
วันนี้วันที่สิบ
สิบแปด
แปด อุณหภูมิของเช้านี้แบบสิบห้าสิบหก
อืม
โอเค ก็วันนี้เราจะไปไหนนะ
ไปเที่ยวนอกเมืองกันวันนี้
ก็คือไปที่
นาริตะ
นาริตะนี่ไม่ใช่แถว airport นะ
airport นั่นแหละ เราจะนั่งย้อนไปย้อนกลับไป
เอาย้อนกลับไป
ใช่
ที่นั่นมันจะมีอะไร
มันก็เป็นชุมชนบุที่เป็นบ้านเก่าๆไม้ๆแต่เป็นถนนคนเดินแบบเก่าแก่ จะคล้ายๆกับคาวาโกเอะแต่อาจจะบรรยากาศต่างกันนิดหน่อย
อ่ามีการรอคิว ที่ร้านอาหาร พาทิโอ
แปลกเนาะเป็นห้องอาหารที่ต้องรอคิว
ใช่
หรือว่าโต๊ะที่นั่งมีจำกัด
อาจจะเป็นว่าเขาต้องจัดว่าคุณจะต้องนั่งโต๊ะไหน
อ๋อ
อืม
อีกา
อ๋อ อเมริกันเหรอ
アメリカン。えー、ジュース選んでいただいてよろしいでしょうか。
อ๋อ อเมริกัน or Japanese อ๋อใช่ไหม Can select
One juice.
ใช่ไหม You choose American
เอาอเมริกัน
and I choose Japanese breakfast.
อืม
Japanese one. はい。One.
Yes. ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะ เป็นแบบเป็นเซตมีให้เลือกแบบ
อเมริกันและญี่ปุ่น
เขาถามว่าเป็น
ภูมิแพ้ไหมเราเราไม่แพ้
แสดงว่าเขาอาจจะมีพวกถั่วหรือมีอะไรพวกนี้
มีมี
feel ก็
ไม่เลวนะ บริการก็เราว่าจะรอนานเนาะแต่รู้สึกว่าถ้าจะมากินเช้าข้าวเช้าที่เนี่ยเราต้องมาเร็วหน่อยเพราะคนมาเรื่อยๆไงถ้าเรามาช้ากว่านี้อีกสักห้านาทีนะรอไปเถอะเดี๋ยวเรารอดูอาหารกันดีกว่า
ทานง่ายๆก็ทานกี่มื้อนะ สี่มื้อ
ใช่
ภาษาญี่ปุ่นพูดว่ากอตเจโซชบาริชิตะ
กระจกกระจก
ใช่ どうも
食券をお預かりいたします。
คูปองเยเคโอเค เป็นไงบ้างอาหารเช้านี้
ถือว่าอร่อยดีไม่แย่อเมริกันเนาะพอกินได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองกินเซตญี่ปุ่นบ้าง
อันนี้เกลี้ยงแล้ว
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองกินอันนี้ดูบ้าง
โอเค แดดแรงดีนะ
เออ
แล้วก็
วันนี้น่าจะอุ่น
แต่ก็เขาบอกว่ามีลม ยังไงก็เตรียมตัวเดินทาง
อืมไป
อืม
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม